สวัสดีครับ วันนี้เราซื้อของมาจาก eBay และซื้อการ์ดมาจาก eBay ก็หลายซองอยู่ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าการ์ดที่เราซื้อมามันมี การ์ดอะไรบ้าง นะครับ แกะดู แต่ส่วนมาก บอกไว้ก่อนเลยมันจะเป็นการ์ดบาส ซะส่วนมาก บาส NBA เอาซองพวกนี้ไปก่อน ไว้ข้างๆนี้ก่อน ซองแรก นี่น่าจะการ์ด เขาห่อมาโอ้ นี่ไงเพตันพิชาร์ด ของบอสตันเซลติกอันนี้เป็น green แต่เราซื้อมาแบบไม่มีใบรันนะ เพตันพิชาร์ด โคแอนโทนี ได้มาแล้วโคแอนโทนี ดอลลัร์ rated rookie เป็นสีส้มนะ orange ลาเมโลบอล emergent ก็มีลายเซ็นเพตันพิชาร์ด ของบอสตันเซลติก ลายเซ็น ไว้สักหน่อยนึง โคแอนโทนีก็ฟอร์มดีอยู่ เพตันพิชาร์ดสีเขียวโอ้ สีของ เสื้อทีมเขา ไป นี่ไงไทลิสแม็กซี่ ไทลิสแม็กซี่อันนี้ก็เป็นลายเซ็น ไม่รันนะครับ ไทลิสแม็กซี่ อันนี้ก็ไทลิสแม็กซี่เหมือนกัน ลายเส้น อันนี้สีแดงอันนั้นสีน้ำเงินอันนี้สีแดง เห็นไหม ซองถัดไปซองนี้หนาปุ๊บ เห็นแวบๆแล้ว อันนี้เป็นการ์ดที่เกรดมาแล้ว นี่ไง PSA 10 ชามอแรน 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 ลูกพี่จา มาดูก่อน จามอแรน นี่ก็ PSA 10ปี2019นี่ก็จามอแลน ปี2019เหมือนกัน PSA 10นี่ก็ ไทเลอร์ฮีโร่ PSA 10ปี2019สองถัดไป นี้ก็ จามอแรน PSA 10 2018เอ้ย2019ใส่นี้แล้วกัน เห็นแวบๆโคแอนโทนี ดูจาอีกใบหนึ่ง นี่มีจาอีกใบหนึ่ง ชามอเรน 2019 PSA 10 เหมือนกัน RC แล้วอันนี้โคแอนโทนี ติดมาซะดีเลย นี่โคแอนโทนีเป็นลายเซ็น RC เหมือนกัน ไม่มีรันนะครับ ไม่ได้รัน โคแอนโทนี ไว้นี่ ก็โคแอนโทนี สีแดง Red Crack Eye ก่อนหน้านี้เรามีสีน้ำเงินมาแล้ว สวยอยู่ ซองสุดท้าย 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 NEB เหมือนกัน ซองแรกๆมาจาก อเมริกากับจีน อันนี้ก็น่าจะมาจากจีน ซองสุดท้าย ไทริสแม็กซี่อีกแล้ว ว่าแต่มัน แพ็คมายังไงเนี่ย ไทริส สองการ์ด ดูอันนี้ก่อนแล้วกัน ไทริสแม็กซี่ สีทอง เป็นชิ้นส่วน เสื้อ 5/10 นี่นะครับ 5/10 ไทริสแม็กซี่ 5/10 ทอง อันนี้ก็ไทริสแม็กซี่ นี่ลายเส้น นี่รันไหมอันนี้ไม่รัน โอเค จบ หมดแล้ว ซื้อมาจาก eBay บ๊ายบาย ครับ